คุณ ช่วยอธิบายหน่อยฉันชักจะงงๆแล้วบริษัทคุณทำอะไรกันแน่นะ
ผมไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยอ่ะ
ถ้างั้นทำไมพวกเขาถึงโอนเงินเก็บทั้งชีวิตให้คุณคงเพราะคุณเป็นคนดูเชื่อมั่นนะ
เขาจ้างผมเปิดบัญชีม้าผมได้มาห้าร้อยเอง
เขาบอกว่าเสื้อคุณเท่ดี
อ๋อ
ไปฉกมาจากศพหรือเปล่าไอ้สารเลว
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยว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 เออ เวลาน่าถ้าแจ้งสิทธิ์ให้คุณผู้ชายคนนี้เสร็จแล้วผมขอคุยด้วยหน่อยนะ เสื้อสวยดี วี
ใช่ฉันรู้ ฉันรู้
โอ้ชอบดูไฟเหรอ
เดี๋ยวนี้ชอบแล้ว
ดีเพราะเอ่อวันนี้เป็นวันโชคดี เพราะบ้านแม่เธอก็มีไฟไหม้เหมือนกันข้าวของอื่นด้วยไปเถอะ
เดี๋ยวอะไรนะ
ไม่ต้องอะไรอะ ไฟไหม้เละเลยไปกันเถอะ
ระงับเหตุเพลิงได้ ใช่ค่ะ ขอเจ้าหน้าที่เพิ่มด้วยนะ
โอเคไหม โอเคไม่มี
โอเค อีกรายเลยสิ
ให้ตายสิ
แม็กกี้ล่ะ
ตายสิ
แม็กกี้ล่ะนี่แม็กกี้ บัตรละ นี่ค่ะ
หืม
United Data Group
โอ้เขาเท่อยู่นะ
ขอบคุณ
ยังไหวไหม
ไหวไหวลี่ฉันไหวยังไหว
เธอคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ผู้ชายที่เผาตึก United Data Group คือคนที่เช่าพื้นที่นี้จากแม่เธอ
พ่อคนเลี้ยงผึ้ง เออฉันเสียสาวในโรงนานั่น
แม่เตือนแล้วว่าจะมาทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วไงล่ะสมน้ำหน้าตัวเองไปสิ
จักรวาลสายหมูต้องรอก่อนนะ ฉันต้องรับโทรศัพท์แป๊บ ไง เป็นไงบ้างเพื่อนนายควรจะบอกว่านายทำงานดีแค่ไหนแล้วฉันจะให้นายนั่ง first class ไปนอนชิวๆที่ฮาวายสักอาทิตย์หนึ่ง
ผมผมเสียใจด้วยคุณแดนฟอร์ด
สรุปมึงทำพังใช่ไหมไอ้ควายใส่สูทนี่นั่งร้องไห้อยู่เนี่ย
ผมเปล่าผมไม่ได้ร้องไห้ ผมเลือดออกอยู่
เลือดออกมึงก็ใส่ยาแดงสิแล้วเลือดออกเยอะมาก
เยอะครับนี่ผมลาดทั้งยาแดง ทั้งเบตาดีนเลยมันตัดนิ้วผม
พ่อเงี้ยตัดนิ้วเลยเหรอเนี่ยฮะไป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  มันคือใครกันแน่วะ มันคือใครใครกันแน่วะ มันคือใครบอกชื่อแม่งนะ
มันไม่ว่างบอกชื่อมันหรอกมันตัดนิ้วผมอยู่รู้แค่มันเป็นคนเลี้ยงผึ้งมันทำน้ำผึ้งกับดูแลรังผึ้งสงสัยมันชอบความหวาน
นี่โดนคนเลี้ยงผึ้งตัดนิ้วเนี่ยแล้วมันพูดยังไงบ้างอะ
มันไม่พูดมันทำอย่างเดียวมันรักผึ้งน่าจะเป็นคนสายหวานโอ้ยโอ้ยอะไรวะเอ้ามันยังอยู่มันยังไม่ไปไหนเลยอ่ะไม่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 เพื่อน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 ต้องการอะไรจากฉันจะเอาเหรียญคริปโตหรือว่าเหรียญโทเค็นนะถ้าอยากได้ฉันมีเหรียญโทเค็นเยอะนะหรือจะให้โอนเป็น
แม่งโดนอะไรวะ
digital wallet ก็ได้อะเอาไหม <laughs> ไม่เอาเหรอ
อย่าขยับอย่าสน
กูไม่ใช่เด็กแหมอย่างสด
สั่นเหมือนกูเป็นลูกมันเลย แล้วมันจะไปไหนเนี่ยมามัดกูไว้ทำไม